Zoom Cloud Meeting เวอร์ชันสมาร์ทโฟนตอนที่ สี่ How to Upgrade Account Zoom ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการ upgrade Account Zoom นะครับให้ใช้งานได้เยอะๆนะครับจำนวนคนมากๆ หรือชั่วโมงแบบ Unlimited นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนนี้นะครับ จะมี playlist นะครับสอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะครับ Line Official Account Series นะครับ YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค เปิดโปรแกรม Zoom ได้เลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มีหน้าต่างแบบนี้นะครับ Meeting and Chat นั่นเอง เพื่อนๆสามารถกดนะครับ Setting ขวามือด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างของ Setting นั่นเอง ซึ่งด้านบนนะครับจะโชว์ Account ของเรานะครับว่าเป็น Basic นะครับ ตัวสีน้ำเงินเล็กๆนะครับ กดเข้าไปเลยครับนะครับ ก็เข้าสู่หน้าต่างของ My Profile นะครับ ให้เรากดด้านล่างสุดนะครับ สีน้ำเงินนะครับ เขียนว่า Learn More นะ กดเข้าไปนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับโปรแกรมนะครับ ไอ อี นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ หานะครับ หาคำว่า Type of Account นะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับ มันจะมีคำว่า Account Profile นะครับ อ่า นี่ครับ สังเกตนะ เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับ จดทันไหมเอ่ยนะครับ โอเคนะครับ ไปกันต่อนะ กดตรงนี้ครับ Account Profile เลยครับ ก็จะสู่หน้าต่างของการเข้าสู่ Zoom นะครับ ผ่าน ไอ อี นั่นเองนะครับ หรือ Google Chrome นะครับ ให้เรา Sign in ไปเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทำการเชื่อมต่อกับ Facebook นะครับ บนมือถือไว้ก็อาจจะเร็วนะฮะ แต่ถ้าไม่เชื่อมต่อก็ต้องใส่ ไอ ดี Password Zoom แล้วก็ยืนยันระบบ สอง ชั้นนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าระบบนี้ครับมันจะมีความ Safety นะครับสูงมากนะครับ โอเค มาเข้าสู่หน้าต่างของ Account Profile นะครับ ก็นะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้นะจ๊ะ จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ โชว์สถานะนะครับ ให้เราสังเกตขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า Account Profile นะครับ แล้วจะมีติ่งเล็กๆนะครับ ลูกศรกดเข้ามาครับ สังเกตนะฮะ มันจะมีเมนูเพียบเลยนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ นะครับ จดได้จดไว้นะครับตรงนี้ ตอนนี้นะครับแถบนะครับ มันจะเขียนคำว่า Account Profile นะครับ สีน้ำเงินยาวๆนะครับ ข้างล่างมันเขียนว่า Billing นะฮะ กดเข้าไปนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้เราอยู่ระดับของ Basic นั่นเองนะ ให้เรากดปุ่มสีส้มนะครับ Upgrade Account นั่นเอง กดเข้ามานะครับ จะเป็น Basic Free นะครับ ใช้ได้สูงสุดแค่ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง Unlimited นะครับ ในการพูดคุยนะฮะ ส่วนแบบกรุ๊ปนะครับ ได้แค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ สามถึงหนึ่งร้อย คนนะจ๊ะ แบบโปรนะครับ อัปเกรดแล้วจะได้อะไรนะฮะ ได้แค่ หนึ่งร้อย คนเหมือนกันนะครับ ประชุมนะครับ ต่อครั้งนะครับ สูงสุดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จุกๆกันไปนะจ๊ะ โอเค แบบ Business ก็ทำอะไรได้บ้าง เอ่ย สามร้อย คนนะครับ สูงสุดนะครับ สุดท้ายนะครับ Enterprise นะครับ เต็มที่นะครับ พัน คนนะครับ ไม่จำกัดนะครับ ก็ไปกันดูนะครับ แค่นี้เองนะครับ โอเค ก็ไปลองใช้งานดูนะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ส่วนการจ่ายเงินก็กดดูเรานะครับ เพราะว่าของพวกนี้ไม่ยากนะครับ ขอให้เรามีบัตรเดบิตเครดิตนะครับ รูดปื๊ดนะครับ จ่ายเงิน ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะฮะ ถ้าติดติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ